เอาครับบ่ทันได้เอาลงดินครับผมบ่ทันได้มีเวลาเอาง่อยค้อนไว้กิ่งไว้ก่อนครับ ครับใส่กิ่งไว้ให้เพิ่นชินครับ กำลัง เหียกกำลังคู่อยู่นะครับเนาะ ครับตัวนี้นำเขามาใหม่ครับผม ครับนำเขามาจากอาจารย์ทั้ง นครพนมเนาะครับเนาะว่าจะมาฝึกดินครับ แต่ว่ากับบ่ทันมีเวลานะครับเนาะรอขนเพิ่นเต็มกันครับ ก็เลยเอา ยืนค้อนไว้ก่อนครับผม ครับหมองสอบเนาะครับเนาะหลังบ้านนี้ครับ ครับเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ครับผมแต่ว่าก็จะเอาตอดินนะครับแต่ว่าจะเอา มีเวลาจะเอาออกไปสวนเนาะ เพราะว่าขนบ่ทันเต็มครับผม คันขนเต็มก็จะได้หูนะครับเนาะ ว่าเพิ่นจะเก่งจะหมานบ่ ครับแต่ว่าเบิ่งท่าทางแล้วก็ ครับเก่งแน่นอนครับ แต่ว่ารอ ขนเต็มก่อนครับผม ครับเพิ่นก็เล่นอยู่ครับเอาใส่ค้อนไว้ก่อนเนาะ ครับให้เพิ่นชินให้เพิ่น กาขันกาเรียกก่อนครับ พอทางข้างก็มีนกนะครับเนาะนะ ครับมีนกแม่พันธุ์อยู่หันครับเพิ่นก็เรียกนกผูอยู่ นี่ครับผ้าแพร่ขมาสีลายนะครับมันลายขาว ครับนกหลายตัวอยู่ครับผม นกต่อนกฝึกต่อเนาะพะเนียดครับ ครับก็รู้สึกว่าจะเรียนอยู่ครับ มือที่3ที่4เริ่มจะชินแล้วครับผม เริ่มจะเล่นจะยังแล้วเนาะ ครับใครมีเวลาก็จะเอาไปตั้งดินครับ เพราะว่าเพิ่นจะเป็นนกต่อดินนะครับเนาะแต่ว่าใส่ค้อนลองเบิ่งครับ ก็เล่นอยู่ครับผม ครับ เล่นอยู่ครับ ครับเสียงกับประมาณนี้แหละครับผม ครับนกกับคุ้นครับผมบ่เปียวบ่หยังเลยครับนกตัวนี้ นี่ครับ อ่ะลูกอ่ะ ลูกอ่ะเร็ว เร็วลูกเร็ว ครับเพิ่นสิตีทางเดียวครับนี่ ค่อนข้างจะใจดีครับนกตัวนี้ เอาเด็กลูกเด็กเด็กเอา ลูกเอาเร็ว นั่นนั่นนั่นแหม อันธพาลไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเรานี่ ครับเอาไว้ให้เพื่อนชินครับ อยู่ไปสายมาสายจะได้ง่ายครับผม เอาลูกเอาเล็กลูกเล็กแล้ว เล่นแล้วครับเล่นแล้ว เสียงกระเพาะอยู่ครับผมเสียงใช้ได้เลยครับ เสียงกลางเนาะกลางขึ้นๆแน่จักหน่อยครับผมกลางเปิดๆ ขอจบคลิปกันครับ ขอสวัสดีครับ